อย่างน้องว่าว่าก็เคยออกมาพูดครั้งหนึ่งเรื่องที่แบบว่ามีคนมายืนรอว่าอยากจะเข้าแบบเลนของแบบโอชิของตัวเองอะเราไปทำงานอะเราก็อยากจะรับพลังแบบเราอยากได้รับพลังดีๆแล้วเราก็อยากให้พลังดีๆกับคนอื่นไปเหมือนกันวันนั้นเจอบุคคลบุคคลหนึ่งเขาก็ไม่ได้รับกับ member ที่เขาชอบแล้วเขาทำท่าแบบกระฟิดกระเฟียดกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เสีย self อะแบบหน้าหนูก็แบบเออเออไปเลยเพราะหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดไม่ถูกเหมือนกันอะเพราะว่าแบบเอาจริง member ทุกคนไม่ควรจะเจออะไรแบบเนี้ยรวมถึงตัวหนูเองด้วยตอนนั้นที่แบบรู้สึกว่าตัวเองตั้งใจไปทำงานแต่ไปเจออะไรแบบนั้นก็ไม่รู้อะหนูไหว้เลยหนูแบบขอร้องไม่ต้องไม่ต้องทำกับหนูก็ได้หรือว่าแบบไม่ใช่กับหนูก็ได้แต่ว่าขอร้องว่าอย่าไปทำแบบนี้กับ member คนอื่นเลยเพราะว่าการที่คุณทำแบบนั้นมันทำให้แบบคนอื่นเขาไม่โอเคแล้วก็มันจะมีความ fail อยู่ในใจอยู่แล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรองรับอารมณ์ของคนอื่นได้ทั้งหมดอะเข้าใจปะ member น่ะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนนั่นแหละ
好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ KiboutekiRefrain
จริงๆวันนี้มี cast เกมแล้วเขาก็เหมือนน่าจะลืมประกาศเขาเพิ่งประกาศไปตอนเมื่อตอนห้าโมงนะคะ ก็นั่นแหละอย่าลืมมาดูกันนะจ๊ะทำไมเขาขายไวนิลไม่ประกาศอ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงดิฉันก็เพิ่งทราบเหมือนกันหมายถึงว่าตัวหนูเองก็เพิ่งทราบตอนเอ่อตอนที่ไปคอนที่เชียงใหม่ล่าสุดว่าเราจะมีอ่าเราจะมีการขายไวนิลด้วยค่ะแล้วก็พอดีว่าแล้วก็มีการทักตอนนี้ทักหลังบ้านไปแล้วว่าเห็นว่ามีประกาศขายในแอป iAM Shop แล้วแต่ทำไมถึงตัว Official ยังไม่ได้ประกาศอะไรเงี้ยอืมก็น่าคิดว่าน่าจะประกาศเร็วๆนี้ค่ะแต่ว่า ทวงให้แล้วนะเพราะว่าจริงๆก็นั่นแหละอ๋อ มีเรื่องนึงที่แบบว่าจริงๆอะเรื่องมันผ่านมานานแล้วมันเป็นช่วงที่หนูไปโรดโชว์ใช่ปะแล้วหนูแค่อยากจะแบบเอาจริงๆอะเป็นคนที่เป็นคนที่เก็บอารมณ์ก็ค่อนข้างจะอยู่ในปริมาณที่พอได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าคือก็เห็นน้องๆหลายๆคนหรือว่าอย่างแบบอย่างน้องว่าว่าก็ก็เคยออกมาพูดครั้งหนึ่งเรื่องที่แบบว่ามีคนมายืนรอว่าอยากจะเข้าแบบเลนของแบบ member ของตัวแบบโอชิของตัวเองอะอืมแต่ซึ่งแบบวันนั้นที่หนูเจอกับตัวมันกลายเป็นว่าแบบคือบางคนที่เขาแบบอาจบางคนนะบางคนที่แบบเข้ามาแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรแบบไม่ได้เป็น member ที่ตัวเองชอบแต่ว่าได้แบบเออได้มาได้มารับกับน้องคนอื่นก็ได้เขาก็จะทำมารยาทที่มัน ไม่ได้ดูแบบ ไม่โอเคกับเราหรือว่าทำปฏิแบบกิริยาที่ไม่โอเคเข้าใจปะแต่ว่าวันนั้นอะเราเรา จริงเราเรา happy กับการที่ไปออกงานมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ได้ไปออกงานมันคือการที่เราได้เจอทุกคนเข้าใจปะมันคือการที่แบบเราได้เจอแฟนคลับของตัวเองเป็นแฟนคลับคนอื่นก็ได้เราไม่ติดอะไรเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบเออเราเราไปทำงานนะเราก็อยากจะรับพลังแบบเราอยากได้รับพลังดีๆแล้วเราก็อยากให้พลังดีๆกับคนอื่นไปเหมือนกันแต่พอทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าแบบ วันนั้นเจอ เอ่อบุคคลบุคคลหนึ่งเนาะเขาก็ ไม่ได้รับแบบกับกับ member ที่เขาชอบหรือว่า member ที่เขาโอชิแล้วเขาทำท่าแบบกระฟิดกระเฟียดกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช่ความผิดของเราหรือเปล่า ที่ที่เหมือนเขาต้องแบบ เขาต้องมารับของกับเราแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะแบบมันก็มันก็เสีย self อ่ะแบบหน้าหนูก็แบบ เออเออไปเลยเพราะหนูรู้สึกว่าแบบ มันก็ มันมันเป็นความรู้สึกที่แบบพูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเพราะว่าแบบเอาจริง member ทุกคนไม่ควรจะเจออะไรแบบเนี้ยรวมถึงตัวแบบตัวหนูเองด้วยตอนนั้นที่แบบรู้สึกว่าตัวเองตั้งใจไปทำงานแต่ไปเจออะไรแบบนั้นก็ไม่รู้อ่ะอืมอืม คือแบบว่าคือถ้ามันเป็นแบบกรณีจำเป็นที่คุณต้องเข้ามารับกับ member คนอื่นจริงๆอ่ะหนูแบบ หนูหนูไหว้เลยเอาหนูไหว้เลยหนูแบบขอร้องไม่ต้องไม่ต้องทำกับหนูก็ได้หรือว่าแบบไม่ใช่กับหนูก็ได้แต่ว่าขอร้องว่าอย่าไปทำแบบนี้กับ member คนอื่นเลยเพราะว่าการที่คุณทำแบบนั้นมันทำให้แบบ คนอื่นเขา ไม่โอเคแล้วก็มันมีแบบมันจะมีความ fail อยู่ในใจอยู่แล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรองรับอารมณ์ของทุกแบบของคนอื่นได้ทั้งหมดอะเข้าใจปะอืมนั่นแหละก็จริงๆอะวันนั้นไลฟ์ก็อยากจะพูดแต่ว่าแบบคือมันก็อยู่ในช่วงที่แบบกลัวว่าตัวเองจะไม่มีสติในการพูดหรือว่าจะใช้อารมณ์ในการพูดแต่ว่าคนก็ตั้งใจไปทำงานอะอยากจะเจอในในสิ่งดีๆแต่พอไปเจอในสถานการณ์แบบนั้นมันก็รู้สึกว่าแบบ เออมันไม่ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม ไม่มันไม่ใช่แค่กับหนูนะมันคือกับ member ทุกคนเลย อืม มัน มันเป็นหนูพูดตรงๆว่าเป็น case study ที่แบบว่ามันเกิดขึ้นกับ member แบบบางคนที่แบบ มันไม่ควรเจออ่ะอืมเพราะเอาจริงๆอ่ะถ้าแบบถ้ามันมีเอ่อถ้ามี member ที่ที่เขาชอบแล้วเขาอยู่ข้างหนูอ่ะหนูหนูจะทำแบบนี้ตลอดเลยนะก็คือแบบว่าอ่าแบบถ้าเขาซื้อเยอะก็อ่ะจะให้แบบว่าเออน้องช่วยแกะหน่อยพี่ช่วยแกะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบถ้าเลนข้างๆมันว่างอะเข้าใจปะแต่แบบเออพอเจอคนทำแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบเออมัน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 ก็น่าเสียใจเหมือนกันนะเข้าใจปะอืมคือไม่ชอบเราไม่เป็นไรไม่ได้ติดตามเราไม่ได้เป็นไรหรือตามห่างๆไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปทำนิสัยแบบนี้ให้ใครเลยมันไม่น่ารักอืมแล้วก็ member น่ะเขาไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของใครหลายๆคนเนอะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนนั่นแหละคือตอนแรกไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากออกมาพูดหรอกเพราะว่าเคยเป็นแบบนั้นบ่อยเอาหนูพูดตรงๆว่าตั้งแต่หนูอยู่กับวงมาถามว่าแบบหนู fail ไหมเรื่องที่แบบหนูหนูเป็นเลนที่แบบว่างๆอยู่ข้างๆแล้วแบบไม่มีใครเข้ามาหาหนูเพราะว่าทุกคนก็รออยากจะเข้าโอชิตัวเองอะมันก็ fail นะแต่ว่าหนูพยายามแบบ เอาใจเขาใจเราละกันเพราะเรารู้สึกว่าการที่เขามาหาเอ่อมาหา มาโรโชว์อ่ะเขาก็อยากจะมาหาแฟนคลับเอ่อมาหา member ที่เขาชอบอยากมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเออเราคิดแบบนั้นมาตลอดแต่จนแบบมันมาเจอสถานการณ์ที่แบบพระรามสามที่เทอร์มินอลเราเลยรู้สึกว่าเออแบบมันไม่ควรเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นแหละ <sighs> จริงมันไม่น่ารัก แล้วก็ควรมีมารยาทกับคนอื่นด้วย ใช่ครับ นั่นแหละ อยากจะบอกแค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอก บางที การอยู่ตรงนี้ก็อาจจะหาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ก็ตอนที่เวลาแฟนเขามาซื้อของเนี่ยเราจะถามตลอดนะ ไม่ใช่ คือ เราก็ถามตลอดว่า เออเนี่ยอยากได้ของใครคะ แต่ไม่รู้จะแกะได้หรือเปล่านะ อืม ถามตลอด แต่ไม่เคยได้เลย ได้เป็นบางคน คือบางคนก็โชคดี โชคดีได้อะไรเงี้ย บางคนก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เป็นไงล่ะ เงียบเลย นั่นแหละ มิลเล่จะบอกแค่นั้น แต่ถ้าเป็นหนูที่แบบ ตอบแบบกวนๆปั่นๆก็จะบอกว่าโหคุณพี่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้แบบไม่ได้ไปหาโอชิที่ชอบ แต่ไม่เป็นไรหนูอยากเจอคุณพี่ เพราะว่าเราอยากทักทายกับทุกคนจบ สุดหล่อคิ้วยาวอะเต็งอยากเข้าทัน คิวยาว โอ้คิ้วยาวองเลย หมายถึงว่าคิวซื้อยาวเหรอ แล้วก็นั่นแหละค่ะ มันก็เอาจริงๆอะก็เป็นเหตุผลหลายๆครั้งที่บางทีอยากไปอยากไปเป็นแคชเชียร์ เพราะว่าเพราะว่างั้นเพราะว่าอย่างนั้นแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากไปยืนเหงาๆคนเดียวน่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.